โนโนเอ้ย
โนโน
จวงก็ร้องไม่ได้จวง เอาเอาคนนี้ไหม
อาน้องสิพาไอ้ลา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 เอาคาเซลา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 เดี๋ยวสิส่งโลให้ไปลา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 ไปใส่กับไปกันลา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 มาหาเปิดเนาะเน่
อ่ะไอ้รอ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  เน่ลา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 
เน่ ลาลาลา
เดี๋ยวสิ
ส่งโลให้
ไปลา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 ไปใส่กับไป
ไปกัน
ลูกกระเดือก ลูกกระเดือกสิ
อ่ะน้องสีผ้าไอ้ละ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 
นี่บอก เออจับลูกกระเดือกดีวะ ไม่ใช่ อันนี้เป็นไม่สบายค่ะ
หึทำซีนใหญ่
อันนี้ไม่สบายค่ะ
ฮะฮะย้อนบอก
เอา
จับแบบย้อน โอ้ย
เฮ้ย
จมูก
หูไม่เออมันเป็นหู อันนี้มู อันนี้จมูก อันนี้ตา
อ่อนอ่อน
โอ้ยอ่อนกันแน่แบบ
อ้อนบ้านอ้อน
อ่อน
บ้านอ้อน
อ่อน
อะไรนะ
อะดึงดืด
อะดึงดืดยังไง
อะดึงดืด
อะดึงดืดดึงดืดดึงดืด
อะดึงดืด อะดึงดืดอะดึงดืด
อะดึงดืด ดึงดืด
อะดึงดืดดึงดืดดึงดืดฮึบฮึบฮึบ
ดึงดืด ฮึบฮึบปวดฉี่
อะเบิร์นเบิร์นละเบิร์นละเบิร์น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 ละเบิร์นละเบิร์นเบิร์น
อะไรอ่ะ
เอาฟ้อนก่อนฟ้อนก่อน
อ่อน
เอานมมาเก็บ
ว้าทอ
อ่อนอ่อน
อะไรนะ
นั่นทอนั่นคือปีกลางห้างเร็ว
อ่อนคืออย่าง
อ่อนหมา
เอามาเก็บลูก
อ๋ออ่อนคือ
เอาฟ้อนฟ้อน
บ้านอ่อน
น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
อ๋อเป็นบ้านของอ่อน น้อยเนาะอ๋ออ่อนอยู่ในนี้ไอปิดไว้ให้อ่อนนอน
น้อยน้อยน้อย
เอเอ
เอาฟ้อนสวยๆก่อนฟ้อนสวยๆ
เอเออาอา
อะเต
หน่อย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 
อ่อนเอเอ อาโอเออ่อนเอเอ
ฮึดฮึดฮึด
เอเออุ้ยน้องสิบห้าไอลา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 
ไอ้ลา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 คาคาเซ
เนี่ย
เดี๋ยวสิส่งโลให้ไปไล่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 เดี๋ยวจะไปกันลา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 แล้วพาไปเลาะ
อะไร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  ลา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  แน่
อืม
แม่อุ้ยพารอแม่มาปวดแต่
ไปเลาะแน่เลย
ตีลังกาเหมือนพี่จูนเลย
เออตีลังกาแบบพี่ในพี่จุดตีลังกายังไง
แบบจูนเออ
เอ้ยเพิ่งทำได้นั่น
โอ้แบบนี้บอก สุดยอด
อืม
ตีลังกาแบบพี่จูน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอ้ย นี่ไงลูกนี่ไง
อ่ะ
จูน
ปลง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 ชึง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 ปงปงชึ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 งปงปงชึงโอ้ยส่งสายตาซะเนาะ
ไปกินนมอ่ะ
เอาเอาเอาให้กิน
ไม่เอาไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอาไหม
เก็บเก็บลูกเก็บ
เออเออ no no
โนอิ่มแล้ว
โนกิน
กิน no กิน no กิน
โนกิน
โอ้โอ้โอ้
no กิน
เอ้ย
แล้ว
กินแล้ว
ขั้นแถว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วแล้วก็จะตีละกะเอ้
กินแล้วจ้า
ต้ม
ย
ปลงปลงปลงปงชึง
ว้าวสายตา
ชึงชึงปงปงชึง
จริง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 อะไรไหนอ่ะ
ชึงชึงชึงปงปงชึง ชึงชึงปงปงชึงปลงปลงปลงปงชึง
จริงจริงนี่เอ้ย
ชึงชึง
เอ้ย
เอ้ยไม่ไม่ไม่บอกบอกต้องหามบอกไม่ไม่
อ่ะดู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 นั่น
ไม่
ปลงปลงปลงปงชึงชึงชึงปงปงชึงชึงชึงปงปง
ดูนั่น
โอ้
ชึง
จริงจริง
ปงปงชึงกระดง
จริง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 
ปลงปลงปลงปงชึง
จริงจริงจริง
ถึงถึงถึงโป้ต้องถึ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 งโป้ต้องถึง
อะไรนะคีโบคีโบ
โอ้
นี่
คุณหมอยังไม่หาย